สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวจากศึก Shopee Cup นัดประเดิมสนามฤดูกาลใหม่มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังเกมที่ชนาธิป สรงกระสินธ์เปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งเวลาหลังแล้วสามารถพาทีม บีจีปทุมที่เหลือ สิบ คน พลิกเอาชนะ Cong An Hanoi ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงตีเสมอในนาทีที่ ห้าสิบแปด และลูกยิงไกลสุดงามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จนทางสื่อเวียดนามเองบางส่วนยังต้องโพสต์ซูฮกในฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเจ Chanathip ในแมตช์นี้ ซึ่งหลังเกมนัดนี้ก็แน่นอนว่ามีแฟนบอลชาวเวียดนามหลายๆคนของทีม Cong An Hanoi ที่รู้สึกผิดหวังไม่น้อยกับความพ่ายแพ้แบบสุดช็อกทั้งที่ทีมได้เปรียบทั้งเรื่องสกอร์และก็ตัวผู้เล่นอยู่หลายนาที โดยพวกเขาได้มีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนเวียดนามคนแรกได้คอมเมนต์หลังเกมนัดนี้ว่า นี่มันน่าอับอายจริงๆสำหรับทีม Cong An Hanoi ทั้งที่พวกเขานำก่อนและเล่นมากกว่าคู่แข่งตั้งครึ่งเกมแต่ตอนจบกลับพ่ายแพ้ หนึ่งต่อสอง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็รู้สึกในทิศทางเดียวกันว่า เราได้เปรียบตัวผู้เล่นเกือบทั้งเกมแต่กลับโดนพลิกกลับมาแพ้ได้ นี่มันน่าอายสุดๆส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเชิงเปรียบเปรยด้วยว่า ได้เปรียบตัวผู้เล่นแต่กลับโดนคว่ำรถ ทั้ง ASEAN คงหัวเราะกันทั้งคืนเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองว่า พวกเขาเล่นมากกว่าคู่แข่งขันทั้งครึ่งเวลาหลังและนำก่อนหนึ่งลูกแต่ดันถอยไปตั้งรับ แบบนี้แพ้มันก็สมควรแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาบ่นว่า นี่มันน่าเบื่อทุกครั้งที่เราเจอกับสโมสรไทยก็มักที่จะแพ้แถมแพ้แบบน่าอับอายด้วย ควรกลับไปทบทวนการเปลี่ยนตัวของโค้ชกันใหม่ได้แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเกมแมตช์นี้ด้วยความไม่พึงพอใจว่า ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆฉันรอดูเกมนัดนี้เพราะว่าต้องเจอกับทีมจากไทย แต่ไม่คิดว่ามันจะต้องเจ็บปวดแบบนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าที่จริงเนี่ยเกมนี้ Cong An Hanoi ควรที่จะชนะสโมสรไทยแบบขาดลอยเลยด้วยซ้ำแต่มันเป็นเพราะทัศนคติในการเล่นที่มันเฉื่อยชาแล้วก็เห็นแก่ตัว มันก็เลยต้องโดนลงโทษ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ความปราชัยของ Cong An Hanoi ที่มีต่อ บีจีปทุมในครั้งนี้ด้วยความฉุนเฉียวไว้ยาวเลยว่าการแพ้แบบนี้มันเรียกว่าการเล่นแบบโง่ๆ Chanathip ก็อายุมากแล้วแต่พวกนักเตะเวียดนามยังโดนหลอกแถมยังยกย่องเขาอีก นักเตะไทยนั้นเปรียบเสมือนกับพวกโจรล้วงกระเป๋าในขณะที่เวียดนามเป็นเหมือนกับพวกมือใหม่ที่ไม่ทันเกม ในครึ่งเวลาหลังไทยก็มีการใช้แท็กติกเปิดบอลออกริมเส้นอันทำให้เวียดนามนั้นเสียเปรียบทำให้ทั้งที่เวียดนามมีผู้เล่นมากกว่าแต่จริงๆไม่รู้สึกว่าได้เปรียบอะไรเลย เกมที่ไทยเจอกับเวียดนามในบีดิงตอนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง พวกเขาก็ใช้วิธีนี้ นักเตะไทยนั้นคิดและใช้กันมานานแล้วจนกลายเป็นสูตรแก้เวียดนามได้ ยิ่งทีมเวียดนามทีมไหนเล่นกองหลังสามคน มันก็ยิ่งเข้าทางทีมไทย ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาบ่นว่า ในเกมนี้เรามีโอกาสกันเป็นสิบครั้งและเล่นกันด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าคู่แข่งขันด้วยนะ แต่สโมสรไทยกลับต้องการแค่เพียงผู้รักษาประตูที่เหนียวแน่นกับ Chanathip แค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะปิดเกมได้ที่มันก็เป็นมุมมองที่คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าผู้รักษาประตูของทีมฝั่งตรงข้ามนั้นเล่นได้ดีมาก ส่วน Chanathip นั้นก็เหนือชั้นจริงๆส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นต่อแมตช์นี้ด้วยว่า ความจริงเกมนัดนี้ก็เล่นกันได้สูสีอยู่นะเพียงแต่ว่าความแตกต่างมันก็คือผู้รักษาประตูของทีมจากไทยนั้นมีคุณภาพบวกกับการเฉิดฉายส่วนตัวของ Chanathip ส่วนคนอื่นๆของสโมสรไทยก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่มีมุมมองถึงความปราชัยของ Cong An Hanoi ในแมตช์นี้ว่า ทุกอย่างมันเป็นเพราะว่าซุปเปอร์แมน Chanathip นั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ที่คอมเมนต์ต่อมาก็มองด้วยว่า ใช่แล้ว Chanathip สอง Cong An Hanoi หนึ่ง ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของมิดฟิลด์ชาวไทยของเราต่อไปอีกด้วยว่า Chanathip เล่นเพียงคนเดียวก็สามารถต้อนแนวรับของ Cong An Hanoi ได้ทั้งแผง เวลาเขาครอบครองบอลเขาก็สามารถหมุนคู่แข่งจนเหมือนลูกข่างเลย ที่คนต่อมาก็มาคอมเมนต์ด้วยว่า แค่ Chanathip เพียงคนเดียวก็สามารถจัดการทั้งทีม Cong An Hanoi ได้แล้ว ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า แค่ Chanathip คนเดียวของไทยก็สามารถทำให้บรรดาแข้งต่างชาติและแข้งลูกครึ่งของ Cong An Hanoi หายไปเลย ในขณะที่แฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเทียบว่า Chanathip เพียงคนเดียวแต่ว่ากลับสามารถรับมือกับทั้งทีม Cong An Hanoi ได้เลยนะ ในขณะที่ Quang Hai นั้นลงสนามแต่ว่าแทบไม่มีผลงานเลย เกมรับก็ไม่เห็นเกมรุกก็ไม่กล้าเลี้ยงบอลการจ่ายบอลก็ผิดพลาดง่ายๆ ส่วนลีโออาเธอร์ก็ห่วยสุดๆซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงศักยภาพของเจต่อไปอีกด้วยว่า เจ้าตัวเตี้ยคนนี้เนี่ยพอเจอกับ Vietnam ทีไรเล่นได้เหมือนกับเมสซี่เลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นหลังชัยชนะของ บีจีปทุมในแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นอีกครั้งที่คลาสบอลระดับสูงของไทยได้พูดแทนทุกอย่าง ไหนปีที่แล้วใครบอกว่ามันหมดยุคของ Chanathip แล้วยังไงล่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้คอมเมนต์ว่า Chanathip นั้นยังคงสุดยอดมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า Chanathip ยังคงเป็นนักเตะที่เหนือกว่าระดับ ASEAN ในขณะที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของเจ Chanathip ไปอีกว่า ใน ASEAN เนี่ย คงจะต้องใช้เวลาอีกหนึ่งร้อยปีเลยถึงจะมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่าง Chanathip อีกสักคน ซึ่งแฟน Vietnam คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อประเด็นนี้ว่า แค่ตัว Chanathip เพียงคนเดียวมันก็ประเมินค่าได้เท่ากับทั้งทีม Cong An Hanoi แล้ว แต่ถ้าพูดไปว่านักเตะ Vietnam นั้นอ่อนแอก็คงจะต้องน้อยใจ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมในประสิทธิภาพของแข้งไทยเราว่า เมื่อมองดูที่ระดับของการเลี้ยงบอลการสร้างสรรค์โอกาสการจบสกอร์และความฉลาดเจ้าเล่ห์ของ Chanathip มันอยู่ในระดับที่สูงที่สุด มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมฟุตบอล Vietnam เจอไทยทีไรมักแพ้ทุกที นี่ถ้าเพิ่มธีราทรอีกคนมันก็จะยิ่งน่ากลัวเลย ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตั้งคำถามในเชิงเปรียบเทียบระหว่างแข้งไทยของเรากับซูเปอร์สตาร์ของ Vietnam ว่า ใครคิดว่า Chanathip นั้นเก่งกว่ากวงไฮขอให้ยกมือขึ้น ที่ในเรื่องนี้คนต่อมานั้นได้มองว่า เมสซี่ไทยนั้นเหนือกว่าเมสซี่เวียดอย่างชัดเจน ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า Chanathip ของจริงมันก็ต้องต่างกับ Chanathip ของปลอมจากฝั่ง Cong An Hanoi อยู่แล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า Quang Hai เนี่ยยังไม่เคยสามารถเอาชนะ Chanathip กับธีราทรได้เลยนะในเกมอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นในนามทีมชาติหรือว่าในนามสโมสร ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตัดพ้อด้วยว่า นัดไหนที่มี Chanathip กับบุญมาทัน เราก็มักที่จะชนะไม่ได้เลย ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มองถึงประเด็นนี้ต่อไปอีกด้วยว่า หลังเกมนัดนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Quang Hai นั้นยังไม่เท่ากับปลายเล็บของ Chanathip ด้วยซ้ำ ที่ก็เป็นมุมมองที่คล้ายคลึงกันกับความคิดเห็นต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า หลังเกมนัดนี้มันก็ได้ยืนยันได้เลยว่า Quang Hai นั้นยังคงห่างไกลจาก Chanathip มาก แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลเหงียนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า อย่าง Chanathip นั้นต้องเจอกับฮวงดึกหรือว่าตวนอันเขาถึงจะเงียบสนิท ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งหลังเกมที่ทีม บีจี ปทุมเปิดบ้านเอาชนะทีม Cong An Hanoi ได้สองประตูต่อหนึ่งแบบสุดระทึกที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ